เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าถ้าจับประเทศกัมพูชามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยมันจะแตกต่างกันสักแค่ไหน งั้นวันนี้ เอส พี วาย ได้รวบรวมมาแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ ยกเปรียบเทียบไทยกับกัมพูชาที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนฉบับจัดเต็ม แล้วมันจะแตกต่างกันสักแค่ไหน ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย ยกที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป พื้นที่ของประเทศกัมพูชาราว หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ส่วนพื้นที่ของประเทศไทย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร กัมพูชาใช้ภาษาเขมร ประเทศไทยใช้ภาษาไทย ประเทศกัมพูชาเป็นอิสรภาพในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ส่วนประเทศไทยเป็นอิสรภาพในปี หนึ่งสามห้าศูนย์ เมืองหลวงของกัมพูชาคือกรุงพนมเปญ ส่วนเมืองหลวงของประเทศไทยคือกรุงเทพมหานคร ยกที่สอง ประชากร ประชากรกัมพูชาราว สิบหกล้านห้าแสนคน ส่วนประชากรไทยนั้นราว เจ็ดสิบเอ็ดล้านหกแสนคน อายุขัยของผู้ชายเฉลี่ยของกัมพูชาอยู่ที่ หกสิบแปด ปี ส่วนประเทศไทย เจ็ดสิบห้า ปี อายุขัยเฉลี่ยของผู้หญิงของกัมพูชาอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ปี ส่วนของประเทศไทย แปดสิบสี่ ปี นั่นหมายความว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คนไทยจะมีอายุยืนกว่าคนกัมพูชา อายุเฉลี่ยของคนกัมพูชาอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ ปี อายุเฉลี่ยของคนไทย สามสิบเก้า ปี อัตราการเกิดของประชากรของกัมพูชาอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของคนไทยนั้น เก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสียชีวิตของกัมพูชาอยู่ที่ หกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนของไทยนั้น เจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการย้ายถิ่นของคนกัมพูชานั้นอยู่ที่ ลบสองจุดเจ็ด ส่วนของคนไทยนั้น ลบศูนย์จุดหนึ่งสาม นั่นหมายความว่าคนกัมพูชามีอัตราการย้ายถิ่นฐานมากกว่าคนไทย ยกที่สาม คุณภาพชีวิต เสถียรภาพทางการเมืองของกัมพูชาอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ส่วนของประเทศไทยอยู่ที่ ห้าสิบแปด สิทธิมนุษยชนของคนกัมพูชาอยู่ที่ สิบแปด ของคนไทยอยู่ที่ สี่สิบ คะแนนสุขภาพของคนกัมพูชาอยู่ที่ ยี่สิบแปด ส่วนของคนไทยนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนภูมิอากาศของกัมพูชาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ส่วนของประเทศไทยอยู่ที่ สี่สิบหก คะแนน ยกที่สี่ เศรษฐกิจ ที่กัมพูชานั้นใช้สกุลเงินเรียลกัมพูชา ส่วนประเทศไทยใช้สกุลเงินบาท อัตราการว่างงานของคนกัมพูชาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนของคนไทยนั้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อของกัมพูชา สองจุดเก้าสอง ส่วนอัตราเงินเฟ้อของเงินบาท หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่าครองชีพของกัมพูชา สามสิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่าครองชีพของไทย สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้เฉลี่ยของกัมพูชาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ หรือปีละ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท นั่นหมายความว่าตกเดือนละ สี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท ส่วนของคนไทยนั้น เจ็ดพันเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือปีละ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท และเฉลี่ยตกเดือนละ สองหมื่นสามร้อยหกสิบหก บาท อัตราการทุจริต กัมพูชา เจ็ดสิบหก การทุจริตค่อนข้างย่ำแย่ ส่วนของประเทศไทยนั้น หกสิบสี่ นั่นหมายความว่าอัตราการทุจริตของประเทศไทยแย่ ยกที่ห้า กองกำลังทหาร กองกำลังทหารของกัมพูชาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยหกของโลก ส่วนของประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลก กัมพูชามีทหารทั้งหมดรวมกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คน ส่วนประเทศไทยนั้นมีทหารทั้งหมดรวมกันกว่า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ยกที่หก โครงสร้างพื้นฐาน ความยาวถนนของประเทศกัมพูชาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ส่วนของประเทศไทย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าสิบสาม กิโลเมตร ทางรถไฟที่กัมพูชามีความยาวทั้งหมด หกร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ส่วนของประเทศไทย สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ยกที่เจ็ด โทรคมนาคม การโทรระหว่างประเทศของกัมพูชาคือ บวกแปดห้าห้า ของไทยคือ บวกหกหก โมเดลอินเทอร์เน็ตของกัมพูชาคือ ดอท เค เอช ของไทยคือ ดอท ที เอช จำนวนโทรศัพท์บ้านของกัมพูชาคือ สี่หมื่นสองพันเก้าสิบหก ส่วนของไทย สี่ล้านหกแสนสามหมื่นสี่พัน จำนวนโทรศัพท์มือถือของกัมพูชาคือ สิบเก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เครื่อง ของไทยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านแปดแสนห้าหมื่น เครื่อง จำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่กัมพูชากว่า สิบสามล้านเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน ส่วนของประเทศไทย หกสิบเอ็ดล้านห้าหมื่นสามพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน ความเร็วอินเทอร์เน็ตมือถือของกัมพูชา ยี่สิบจุดแปดห้า เมกะไบต์ เน็ตบ้าน ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง เมกะไบต์ ส่วนของประเทศไทย เน็ตมือถือ สามสิบแปดจุดเจ็ด เมกะไบต์ ส่วนเน็ตบ้าน สองร้อยจุดหนึ่งแปด เมกะไบต์ ยกที่ แปด ภูมิอากาศ อุณหภูมิเฉลี่ยตอนกลางวันของกัมพูชาอยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ส่วนของไทย สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยตอนกลางคืนของกัมพูชา ยี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ของไทย ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส อัตราการเกิดฝนตกของกัมพูชา สิบจุดสาม ส่วนของไทย เก้าจุดหนึ่ง ยกที่ เก้า ภาษาพื้นเมือง ที่กัมพูชาใช้ภาษาเขมร แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยใช้ภาษาเขมร หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภาษาไทยที่กัมพูชาไม่มีข้อมูล ส่วนภาษาไทยที่ประเทศไทย ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ภาษาลาวที่กัมพูชาไม่มีข้อมูล ส่วนที่ประเทศไทยพูดภาษาลาวมากกว่า ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภาษาจีนที่กัมพูชา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาษาจีนที่ไทย สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภาษาเวียดนามที่กัมพูชา ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประเทศไทยไม่มีข้อมูล ภาษามาเลที่กัมพูชาไม่มีข้อมูล ส่วนที่ประเทศไทย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยกที่ สิบ ศาสนา ศาสนาพุทธที่กัมพูชากว่า เก้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไทย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ศาสนาอิสลามที่กัมพูชา หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประเทศไทย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ศาสนาคริสต์ที่กัมพูชา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ไทย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ศาสนาฮินดูที่กัมพูชา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยไม่มีข้อมูล ผู้ที่ไม่มีศาสนาที่กัมพูชาไม่มีข้อมูล ส่วนประเทศไทย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศาสนาซิกส์ที่กัมพูชาไม่มีข้อมูล ส่วนที่ประเทศไทย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าได้รับสาระข้อมูลการเปรียบเทียบแบบจุๆ ต่อไปอยากให้ เอส พี วาย เปรียบเทียบประเทศไหนกับประเทศไหน อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆ จะเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ อย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ